นั่งลงนั่งลงถั่วพูนั่งลงนั่งลง จะให้ไก่นะถั่วพู
เออใช่
โอ้โหพี่กินกระดูกไปด้วยเหรอ
<laughs> บ้า มันก็ยังอยู่
จริงๆให้หมากินกระดูกไม่ดีนะเนี่ย
กิน เค เอฟ ซี เลย ไม่ใส่ในกล่องให้มันกินอ่ะ
ไม่ มันลูกทุ่ง
ถ้าพี่ทำอ่ะเบอร์จะด่าพี่
ใช่
แต่ถ้าขวัญทำ
ถูกตลอด ไม่ถั่วพูต้องกินให้สะอาดนะกินให้หมดเลยห้ามเหลือ
ไม่พออ่ะไม่มีเหลือหรอก ถ้าเก็บผัก
อันนี้เอาไปทิ้งขยะด้วย
กินกินข้าวต้มมัดก่อนไหม แม่อุตส่าห์ทำแบบ เอาไว้ให้ลูกสะใภ้ เลยอะเนี่ย
ได้
ใช่แม่ว่าอ้าวไปให้ขวัญ
แม่รู้ได้ไงว่าขวัญมาแล้วพี่ถ่ายอะไร
ไม่ได้ถ่ายไรถ่ายนี่ถ่ายข้าวข้าวต้มมัด
ปลาย
ครบยังเนี่ยของ
ยังเหลือเหลือกระทะ
จะได้กินแล้วหมูกระทะในว่าไดเอท
ก็ ขวัญกินผักไงนี่ไงขวัญจะกินกับห่อกับสลัดพี่ไง
เออไม่ใช่มันเอามาแช่เย็นยัง น้ำสลัด
แช่ตั้งนานแล้ว
เนื้อ
แช่แล้ว
เน่าหรือมั้ง
รอพี่ รอพี่อ่ะไม่ได้แช่หรอก
นั่นเหรอ
ยังไม่ได้เน่า ถ้ารอพี่อ่ะไม่ได้แช่หรอกถึง
เอาไปกินกับอะไรอะผัก กินกับแค่สลัดเหรอ มันไม่มีอย่างอื่นมีพวกข้าวโพดมีพวกแครอท
กินกับหมูย่าง กินกับหมูย่างไง
อ่าย่างเย็นนี้ป่ะ
ไม่รอกระทะมาก่อนน่าจะมา วันนี้วันที่ห้าใช่ไหม
มาวันไหนล่ะ
เฮ้ยแต่เขาบอกว่ามาวันที่ห้าไหน
ก็อาจจะบอกว่าส่งวันที่ห้าก็ได้แต่มาถึงประมาณวันที่
ไม่ขวัญเช็คดูบอกว่าจะถึงวันนี้ จริงๆนะ ใส่กล้วยเหรอ
เอ่อน่าจะใส่กล้วยนะ
มันอยากกลับบ้านหรือเปล่าพี่
ไม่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 มันคงจะหิวอีก มันคงจะได้กลิ่นอะไรที่อ๋อ กลิ่นในนั่นกลิ่นไก่ย่างไง ที่อยู่ในรถอ่ะ
เออ ถั่วพูถั่วพู
<laughs> มันได้กลิ่นเนี่ย
เฮ้ยน่ากินต้องมีต้องเอาไป ย่าง
เออ มันไม่กิน
อุ้ยขอโทษ
มันไม่กินมันไม่กินเนี่ยเห็นไหม
อ้าวทำไมมันไม่กินอ่ะ
มันไม่กินถ้าไอเต้กินแน่นอน
อร่อย
ไม่มีถั่วดำ กินแบบไม่ต้องทิ้ง
ปลากินเป็นไหม
อ่าโยนไป
มันจะน้ำเน่าไหม
ไม่น่าหรอก ชิ้นเล็กนิดเดียว
แต่กล้วยกล้วยนิดกล้วยนิดเดียวพี่ชอบกล้วยแล้ว ฉันรักอีกอ่ะ ไอ้ผู้มันมึน
พี่อุตส่าห์โอ้
เนี่ยเช็ดขี้ตรงขี้ตาให้ถั่วพู
เช็ดให้หน่อย
น้ำไม่เคยอาบไงกลิ่นตัวออกแรงมากเหมือนเจ้าของอ่ะเนาะถั่วพูเนาะ ใช่ไหม
อือหือดูเลยยังสะอาดเลยดูอานมัน มีกี่วงเนี่ยเขาว่าถ้าเกิดมีหลายวงเจ้าชู้หนึ่งสอง
สะอาดอะไร
สามสี่ มีทั้งสี่วงตัวผู้
เอ้ย
เจ้าชู้
ดูเห็บหมัด
ไหนไม่มีดอก ไม่มีไม่มี
น่ะอุตส่าห์ดามหูแบะเหมือนเดิม
เออมันช่วงที่มันจะแบะมันก็แบะ
ไหนลิ้นดำไหม
ไปไปรดน้ำมันนะ
เออลิ้นดำ
รดน้ำมัน
ลดแล้วนี่
นู่นผักนู่นผักสลัด นี่เดินมาทางนี้
ลดแล้ว
อืมเดินมานี่ สวัสดีครับทุกคนครับก็กว่าจะเปิดคลิป อยู่กับผมวิถีไทบ้านหรือว่า ขวัญดอน Channel นะครับ หนึ่งปีหนึ่งคลิป อัปเดตสำหรับใครหลายคนบอกว่าเลิกกันยัง นี่แหละครับ ไม่ได้เลิกกันแต่มีเหตุผลการทำงาน ที่ไกลกัน โอ้ยฝนกำลังจะตกมาเปิดรถนะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดหน้ากาก <laughs> อ่ะแล้วแต่แล้วแต่
อุ้ยขอโทษเกลียด
อืม โอ้โห
คิ้วเลย
นู่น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 
นี่คือมะเขือเทศ
นี่มะเขือเทศ
มันแก่แล้วเนี่ย
ใช่
ชมพู่
ก็เตรียมเอาไปกิน เบอร์มันเปียกมันเปียกไม่เอา อย่าเล่น ทำให้มันฝอยเล็กๆอย่าให้มันพุ่งแรงทำเป็นไหม
ไม่เป็นคนฉี่พุ่ง
โอ้โหเราจะพูด
<laughs>
ถ้าฉี่ใครไม่พุ่งถ้าฉี่ไม่พุ่งมันเป็นโรคแล้ว
ถ้าฉี่ไม่พุ่งแปลว่าเป็นต่อมลูกหมากโต
อืม ถ้าฉี่แบบกระปิดกระปอยแบบปั๊บ ไอ้แบบแบบ
ถ้าฉี่กระปิดกระปอยฉี่ขาดอาจจะเป็นซิสไตติสหรือว่าปัสสาวะอักเสบ
อืม อืม
ยู ที ไอ นะคะ
อืม
ถ้าฉี่เป็นเลือดนี่ก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ ฉี่แบคทีเรียนะคะ
อ่าทางโน้นทางโน้นทางโน้นเยอะ
ฉี่มีกลิ่นฉี่เป็นฟองอีกนะคะก็สังเกตลักษณะของฉี่ตัวเองนะคะ
ๆต้องสังเกตขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ฉี่เข้มฉี่ขุ่นก็กินน้ำน้อยนะคะ พอแล้วมั้ง
มาละ
เธอพู
อันนี้ไม่ต้องลดเยอะละฝนกำลังจะมาแล้ว
พี่พี่ปิดให้หน่อยนะขวัญอยากถือกระถางถ่ายรูป ดี เป็นหน้าปก
ถ่ายไม่น่าปกอ่ะ
อืม
ไม่สวยเอาอันนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ เดี๋ยวเราฝนมาแล้ว
ใส่ตรงไหนเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งสอง เอาหน้ากากออกบ้างเอาหน้ากากออกบ้าง เร็วเร็ว
รู้แล้ว
เอามาถอดนะ โอเค ได้ไหมหนึ่งสอง ได้ไหมไม่ใกล้ๆมองผัก เอามองผักมั่ง อ่า โอเคตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่นั้น อ่ะอยู่
ทรงผมฉัน
เสียงฝน
ทรงผม
ฝนแรงมาก ไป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 ฝนมาแล้ว
มาจากไหน
ฝนมาแล้ว
พี่ปิดน้ำยัง
ปิดละ
เอาขาย
ใช่ใช่ <laughs> ดูสิ เจ้านายนอนรอ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนตกฝนตก